เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ยามเช้าวันนี้ยังคงอยู่ที่จังหวัดนครพนม อาตมาภาพยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งลาวนะคุณโยม สวยงามมากยามเช้าเช่นนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้า เดือนธันวาคม อาตมาภาพมาทำบุญมาไหว้พระ ตอนนี้ก็เป็นวัดพระอินแปง ถัดอีกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดธาตุ เราจะเห็นว่าวัดอินแปง วัดธาตุอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่งดงามมาก แม่น้ำโขงสายนี้เป็นแม่น้ำที่นำพาชีวิตของผู้คนจำนวนไม่รู้กี่ประเทศ นับตั้งแต่ประเทศจีน ทิเบตจีนไหลลงมาจนกระทั่งได้ลาวได้ไทยได้เขมร น้ำคือชีวิต ดินน้ำลมไฟ คือต้นกำเนิดของชีวิต ชีวิตเริ่มต้นจากน้ำจบลงด้วยไฟ เป็นไปด้วยลม ถมทับด้วยดินโบยบินด้วยใจ เกิดใหม่ด้วยบุญ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ใดก็ตามเรามีความสงบร่มเย็น ที่นั่นไม่มีศึกสงคราม ไม่มีการต่อสู้ดิ้นรน ขัดแย้ง นั่นแหละคือ ที่ที่มีความสงบสุขร่มเย็น อย่างน้อยที่สุดชีวิตหนึ่ง ครั้งหนึ่งเราก็ไปดูไปรู้ไปเห็น ก่อนที่เราจะลาจากโลกนี้ไป สิ่งงดงามบนโลกใบนี้มีเยอะแยะมากมาย ถ้าหากว่าเราหยุดความวุ่นวายเอาไว้ทิ้งไว้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกชีวิตนี้ ต้องทิ้งต้องวางจึงว่าง แล้วก็ไปดูไปพักผ่อนหย่อนใจ อาตมาภาพมาที่นี่ก็เพื่อที่จะนำความสุข อารมณ์ที่ร่มเย็น อารมณ์กับสายน้ำ แสงแดดยามเช้า อย่างที่ท่านได้เห็นท้องฟ้าที่งดงามเนี่ย มันเป็นความชุ่มฉ่ำของจิตใจ ที่ใครๆก็อยากจะอยู่ที่นี่ มาที่นี่ ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา เดินช้าๆเงียบๆ ที่บริเวณนี้เขาก็จะเป็นที่ที่ผู้คนใช้ชีวิตอย่างช้าลง ฉะนั้นความสุขบางครั้งไม่ใช่ความรวดเร็ว ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ใช่ความเร่งรีบร้อนรุนแรง แต่เป็นการพักหยุด หยุดคิด หยุดพัก แล้วก็นั่งนิ่งสงบร่มเย็น นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร